สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองที่น่ารักของนักเรียนชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งทุกคนนะคะเราก็ยังมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะเช้านี้วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องฝนจ๋าต่อจากหน่วยเมื่อวานนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยนี้เรามาร้องเพลงประกอบและทำท่าประกอบเพลงไปด้วยกันนะคะ
เด็กๆพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วลุกขึ้นมาเลยนะครับง่ายๆนะครับเด็กๆร้องไปด้วยเต้นไปด้วยนะครับเด็กๆฟ้าแลบฟ้าแลบแพบแพบ แสงแวววับแลจับในตา เมฆใหญ่ลอยไปลอยมา เมฆใหญ่ลอยไปลอยมาถ่ายทอดไฟฟ้าเสียงดัง ฟ้าแลบฟ้าแลบแพบแพบแสงแวววับแลจับในตา เมฆใหญ่ลอยไปลอยมา เมฆใหญ่ลอยไปลอยมาถ่ายทอดไฟฟ้าเสียงดัง เป็นไงครับ ท่าทางประกอบเพลงง่ายๆนะครับเด็กๆฝึกกันนะครับเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากที่เราได้เต้นประกอบเพลงฟ้าร้องฟ้าแลบไปแล้วนะคะ อ่าวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยฝนจ๋านะคะอ่ามาดูสิคะว่าวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันต่อ เอ๊ะวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันต่อคะคุณครู
เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องอะไรนะ เด็กๆไปฟังกันนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างฝนตกมีอะไรเกิดขึ้นร่วมด้วย ธรรมชาติของฝนตกจะมีอะไรเกิดขึ้นด้วยเราไปเรียนรู้เรื่องที่หนึ่งกันค่ะ
เด็กๆครับ เราไปฟังเสียง ที่หนึ่งกันเลยนะครับเด็กๆพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วฟังกันเลยครับเด็กๆเสียงที่หนึ่ง เป็นยังไงครับเด็กๆจำได้ไหมเสียงที่หนึ่ง ต่อด้วยเสียงที่สองเลยครับเด็กๆฟังเสียงที่สองนะครับ เด็กๆคุ้นเคยกันหรือเปล่าเสียงนี้นะครับ ต่อไป ตามด้วยเสียงที่สามครับเด็กๆ เสียงที่สามเป็นไงครับเด็กๆน่ากลัวไหม เสียงดังไหม เอ๊ะเสียงของอะไรนะ ตามด้วยเสียงสุดท้ายนะครับเด็กๆเสียงที่สี่ครับ เสียงนี้ เด็กๆคงกลัวคุณครูน้อยก็กลัวนะครับเด็กๆไม่รู้เป็นเสียงอะไรนะครับเด็กๆ เด็กๆได้ฟังเสียงทั้งหมดสี่เสียงด้วยกันเสียงที่หนึ่งเสียงของอะไรเสียงที่สองเสียงของอะไรเสียงที่สามเสียงของอะไรเสียงที่สี่เสียงของอะไร เด็กๆอัดคลิปวิดีโอ บอกเสียงที่หนึ่งถึงเสียงที่สี่มาให้คุณครูไรคุณครูน้อยคุณครูกิ๊ก ได้ฟังกันนะครับว่าเด็กๆตอบถูกกันหรือเปล่า
เด็กๆ คะ นอกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างฝนตกแล้ว เมื่อฝนตกมาแล้ว ก็จะมีเหตุการณ์ที่สัมพันธ์กับการเกิดฝน ก็คือประโยชน์ของฝนที่มีต่อมนุษย์และสัตว์นะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฝนมีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ
พรุ่งนี้พบเจอกับคุณครูน้อยคุณครูกิ๊กคุณครูไรเช่นเคยนะครับในหน่วยฝนจ๋าอยู่นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีครับ